ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะส่องแพทมาใหม่ มาปากสั่นในตื่นเต้นจัดนะครับโอ้โหดู เห็นวอลเปเปอร์ปุ๊บ patch ใหม่มาปั๊บ อัปเดตดูก่อนเลยนะฮะมี T4 นะครับเอาจริงๆนะ จากใจคนที่เล่นแบบว่าไม่ได้หนักขนาดนั้นอะไรเงี้ย T3 ปั้นตัวหนึ่งยังล่อไปครึ่งปีมึงยังจะมี T4 มึงบ้าหรออย่างนี้เลย มีตัวละครใหม่ไหมฮะถ้าไม่มีนี่คือส่องแค่4ตัวนี้แห้งเลย อ๋อ Ancient One กับ Mordo ไงใน patch ก่อนที่มันตามเก็บ Doctor Strange น่ะใช่ไหม ซึ่งมึงไม่ต้องกลัวว่าคนเขาจะหาว่า spoil หรอกในเมื่อมันไม่มี Ancient One น่ะไอ้บ้าตัวละครใหม่ไม่มีนะฮะดังนั้นเรามาส่อง uniform ตัวที่คิดว่าน่าจะ peak ที่สุดในนี้น่าจะเป็น Iron Man นี่ฮะ กลับคืนสู่สามัญฉันทำง่ายดีจังนี่ น่าจะเทพสุดแล้วมั้งชุดใหม่อันเนี้ยเนาะรูปร่างแบบเนี้ย patch ใหม่มักเทพเสมอนี่ผมยังเสียดายอยู่เลยถ้า No Way Home ลดราคาจะได้ซื้ออีก สู้ใครเขาไม่ได้ในไทม์ไลน์เลยแม่งมีแต่ Spider-Man No Way Home ไปหมด มาดูฮะ Iron Man ดู skill กันเถอะ T4 ด้วยใช่ไหม สำหรับดีไซน์เอาไปเลยฮะผม7เต็ม10นะครับถือว่าใช้ได้ครับเป็นการทำเอาโมเดลคลาสสิกมา ทำให้มันดูดีร่วมสมัย skill 1ครับเป็นไงครับ โอ้โหมีตอกส้นเฮ้ย Iron Man บูไปอัดมันกันเนี่ย8เต็ม10เลยครับผมมีกระบวนท่า skill 2เป็นไงครับ โอ้เฮ้ย แม่เจ้าเฮ้ยเฮ้ยเสียงดังด้วยขอโทษครับขอโทษทุกคนด้วยเดี๋ยวผมเวลาผมเฮ้ยผมจะพยายามชะโงกหน้าให้มันห่างจาก ให้มันห่างจากไมค์นะเฮ้ยเท่ว่ะ skill โอ้โห10เต็มเลย skill 2โคตรเท่เลย ลดความเฮ้ยลงเฮ้ยใช้ได้เลยเท่มาก skill 3เป็นไงครับ ขยับไม่ได้เหรอ อ๋อเมื่อควบคุมแบบ manual จะโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีอย่างต่อเนื่อง โอเคครับ5เต็ม10ครับ skill 4เป็นไงครับ โอ้โหไอที่ยิงจากไอที่ยิงจากไหปลาร้านี่เหมือนใน Iron Man ภาคแรกนะที่ ไปที่ประเทศอะไรนะลืมแล้วที่เขาจับตัวประกัน ที่มันเอาปืนจ่อหัวตัวประกันก่อนแล้วมีปูมีปู อะไรสักอย่างแล้วเขาก็ล็อก
มุ่งร้าย
โทนอัฟกันโทนี่สตาร์กล็อกเป้าหมายปุ๊บปุ๊บแล้วก็ มีปืนออกมาจากไหปลาร้าแล้วก็ปุ๊บสุดยอดตอนนั้นดู skill 4ครับผม โอ้โหมีปูอัฟกัน 10เต็มเลยครับผม อันดับ5เป็นไงมั่งเอ้ย skill 5กูอันดับ5เลยทีเดียว skill 5เป็นไงมั่งครับ ฮะ โอ้ มียิงแสงด้วย โอ้โหแล้วบินลงมาแบบสวยงาม10เต็ม10ไปเลยครับ skill 6อ๋อ เหมือนเดิมเต็ม10แล้วนะ แล้วมาดู skill 7นี้อันนี้ใช่ไหมฮะ skill ใหม่ล่าสัตว์ skill 7เนี่ยนะดูสิ คาดหวังเลยเนี่ยคาดหวังเลยเนี่ย3 4กัปตันอเมริกาฮีโร่ที่ อ้าวอ่านก่อนแล้วกัน ใช้กับตัวเองสร้างโล่เท่า 2,500 เมื่อโจมตีสำเร็จสามารถเติมได้ถึง 95% ของ HP สูงสุดเพิ่มพลังโจมตีเท่ากับ 2.2 ต่อ 1% ปริมาณรอง super heat shield ใช้งานสูงสุด 110% 10 วิอ๋อเป็น skill โอเคงั้นอันนี้ เราไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะเป็น skill พิเศษนะครับ สำหรับ uniform นี้นะครับแน่นอนนะฮะว่าผมยังไม่ซื้อหรอกครับจะบ้าเหรอใครจะไปปั้น T4 ได้ก็ T3 ยังไม่มีเลยผม ดู skill ต่อไปตัวละครที่ผมชอบลองลงมานะครับ อ่ะเปลี่ยนใจแล้วไม่ชอบไม่เอา Black Widow แล้วกัน ชอบ Black Widow ลองลงมาครับ เอ๊ะแต่เห็นในภาพโปรโมทเมื่อกี้ดูดีมากเลยนะทำไมนี้มันดูแบบ แต่ชุดก็เท่มากนะเท่มากGolden Gate Vigilante แต่เดิมผมก็ยังใช้ชุดนี้อยู่นะ สำหรับดีไซน์นะเอาไปเลย9เต็ม10นะครับ โอ้โหเปิดตัวเท่จัด ดู skill 1ครับ1 2 3โอ้โหโอ้ก็ ยิงแล้วกระโดดฟาดแล้วทุบอีกหนึ่งทีฮะ6เต็ม10จัดไปนะครับ skill 2เป็นไงครับ โอ้โหโอ้โห skill 2ใช้ได้เลยดูมีลีลาดูมีอะไรเท่ขึ้น8เต็ม10ไปเลยครับ skill 3เป็นไงครับ โอ้ ก็เท่ดี เป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟกระพริบ10เต็ม ไปเลยโอ้มาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด โอ้ย combo skill 4เป็นไงครับ โอ้เดินออกมาโคตรเท่เลยแล้วก็เดินออกมาอย่างนั้นนะ เดินออกมาแล้วก็ต่อท่าอื่นได้เลยใช่ไหมโอ้โห ยอด โอ้10เต็ม10ไปเลยครับ skill 5เป็นไงครับผม1 2 3โอ้โห โอ้โหมีโยนข้างหลังอีกโอ้โห10สุดยอดเลยแก uniform นี้เป็นไงท่า skill 6ครับ อ๋อโอ้โห โอเค น่าซื้อเต็ม 10 นะครับ แต่ยังก่อน เสียงเอฟเฟกต์ง่อยมากเป็นเรื่องปกติของ Marvel Future Fight เฮ้ย โลกิลดราคาอยู่แล้ว อ้าวแจ๋ว ไอชุดนี้ใช่ไหมครับที่โกงชิบหาย ผมซื้อเลยก็แล้วกันนะ ผมจะเอาไปล้างแค้นคนใน Timeline Battle สุดยอดครับชุด Black Widow น่าซื้อมากครับแต่ผมต้องจัดโลกิก่อนผมหมั่นไส้ไอ้พวกใน Timeline Battle ผมเอาชุดโลกิไปฆ่าพวกแม่ง เอ้าซื้อผิดชุดปะเนี่ยกู เดี๋ยวเอามีข้างบนอีก เอ้าผมจำได้แล้วผมเคยส่องไปแต่ผมจำไม่ได้ว่าชุดไหนมันดีกว่ากัน ชุดนี้สาย ABX ไว้ทำคะแนนเอ้า backup เอ้ยโหลด save เร็วโหลด save แม่ง ABX ไอชุด PVP ข้างบนใช่ไหม แม่งลืมเลื่อนขึ้นอีก 1,000 ปี งั้นเอาไว้ก่อน ช่างมัน ไม่มี save ให้โหลด โอ้ใจร้อนน่ะเราอ่ะ อันนี้อะไร uniform ทีหน้าที630เฮ้ยมีคนบอกว่า630เองเพราะว่าคุณซื้อชุดแรกไปแล้วคุณได้รับโปรโมชั่นซื้อชุดที่2ในราคาที่ถูกมากเฮ้ยว่ะ ใช่ใช่ใช่ซื้อเปิด option อ๋อนี่เราเล็งไว้แล้วใช่ไหมครับจัดไปอีกฮะ โอเค ประธานาธิบดีโลกิไปสไปดี้ก็ลดราคาเหรอครับบ้าเฮ้ย จริงปะเนี่ยเอ้า ดูก่อน หรือ2ชุดอีกแล้วเหรอครับ จัด2มาเลยของมันต้องมีแล้วเพชรผมที่เหลือจะไปทำอะไรอะครับไม่ใช่ว่าซื้อของไอ้พวกนี้เสร็จแล้วไอ้ uniform ที่เพิ่งมาใน patch นี้เสือกโกงชิบหายแล้วไม่มีคนใช้ No Way Home อีกเลยนั่นคือจบเลยนะ ไปดูก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจร้อนได้โลกิมาแล้ว เมื่อกี้ Black Widow ไปแล้วนะครับ มาดู Ghost Rider Robbie Reyes กันนะครับนี่เขาโอ้โหมี uniform กับเขาสักทีนะ สำหรับดีไซน์ uniform นะครับเอาไปเลย8เต็ม10นะเพราะมึงไม่ยอมใส่เข็มขัดให้มันดีๆวะ ไอ้นี่ก็ไม่ใส่นี่ว่ะ แต่มันไอชุดแบบนี้มันควรจะมีเข็มขัดมันจะได้ดูทุเรศน้อยลงเท่านั้นเอง เวลาวิ่งนี่มีไฟด้วยดู skill 1เป็นไงครับ3 4โหโห โหใช้ได้เลยนะ7เต็ม10เลยครับลีลา จริงๆจริงๆน่าซื้อนะเพราะจริงๆผมชอบตัวละครตัวนี้อยู่แล้วแล้วผมก็ปั้นมันมาตั้งนานแล้วแต่มันไม่มี uniform ไง แต่เพชรเราหมดแล้วอ่ะ มาดู skill 2เป็นไงครับ movement มันแทบจะเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่ามันมีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่อันนี้เอาไปเลย10เต็มเพราะยังไงมันก็เท่อยู่แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เมื่อก่อนผมชอบเอาตัวนี้ไว้ลง Shadowland ด่านท้ายๆมาจนกระทั่งพอ patch ในเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมามันมีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยแล้วบี้เลเยสก็เลือนหายไป <laughs> skill 3เป็นไงครับ โอ้โห โอ้โห โคตรเท่เลยโอ้ไอ้บ้าเอ้ยแล้วสายฟรีจะอยู่ยังไงเพชรเหลืออยู่ 2,000 เอง นี่10เต็มเลยครับ skill 4เป็นไงครับ โอ้โห โอ้โหเฮียขับรถมา7เต็ม10ครับผม skill 5เป็นไงครับ รถมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหอันนี้นะรถตู้ โอ้กรุงเทพอ่างทอง โอเค8เต็ม10ครับ ได้ใช้ได้ใช้ได้ skill 6เป็นไงฮะ โอ้ มัน เขา อ้าวแม่งนั่งรถเหมือนเดิมเลยนี่หว่า แต่เอฟเฟกต์มันตูมตามระเนระนาดมากโห10เต็มดีครับเป็นขนาดเนี้ย โอ้โห โอ้เจ้าแห่งการแก้แค้นล็อบบี้เลเยส Blade Vampire Slayer ครับโอ้โห uniform เก่าไม่ได้ซื้อเลยเดิมนี่ผมมีแค่อันนี้นะฮะสำหรับ uniform เบลดนะสำหรับผมเอาเลย8เต็ม10นะครับโอเค เพิ่มคะแนนขึ้นมาเพราะว่าเอ้ยอย่างน้อยมันก็เท่อะมีเสื้อโค้ทเบลดเราจะได้แบบลืมตาอ้าปากมาดู skill 1ครับ โอ้โหเอฟเฟกต์โอ้โหเมื่อกี้เข้าตากรรมการนะไปเลย7เต็ม10ครับ skill 2เป็นไงครับ ทำไมเขาต้องกระพริบขนาดนั้นนะฮะ8เต็ม10ครับ skill 3เป็นไงครับ อู้ โอ้โหมี slow motion ด้วยอันนี้คือถีบขึ้นไปแล้ว jump cancel แล้วกระโดดปั๊มมีแล้วยิงรัวโอ้โห9เต็ม10ไปเลยครับเป็นไงล่ะ skill 4เป็นไงครับ แม่เจ้ามียิงปั้งปั้งแล้ว backflip ม้วนตัว แล้วปั้งไป9เต็ม10ไปเลยครับ โอ้ skill 5เป็นไงครับโอ้ชิงโอ้โห กระพริบตาขนาดนี้เสียสายตาขนาดนี้ต้องป้องกันแสงด้วยแว่น OPHTUS แว่นกันแสงที่นิยมในหมู่สตรีมเมอร์รวมไปถึงนักกีฬา e-sport ที่ใส่แล้วสบายตามาพร้อมดีไซน์ใหม่ขาแว่นบางที่สุดในโลกลดปัญหาการเจ็บหูเวลาใส่คู่กับหูฟังนั่งได้ยาวๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพร้อมกับใช้ Code gladiuz เพื่อรับส่วนลดได้อีก100 บาทด้วยอีกต่างหากเอาจริงๆถ้าให้พูดแบบจริงๆแบบซีเรียสนะเอ้ยผมไม่ชอบเอฟเฟกต์กระพริบแบบนี้ว่ะสายตาเสียเด็กเล่นน่ะ เด็กอายุ31เล่นนี่สายตาเสียแน่นอนน่ะเนี่ย ไม่ชอบกระพริบแบบนี้เลยอะ ตาจะบอดเอาชิบหาย8เต็ม10ครับเท่ดีครับแต่รำคาญเอฟเฟกต์ชิบหายเลยเอฟเฟกต์แม่งแสบตาว่ะกระพริบด้วย skill 6เป็นไงครับ โอ้โหโอ้โหแซ่บจังเลย อ๋ออู้ยิงเท่โอ้โหโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องอย่างเงี้ยเท่จัด10เต็มเลยนี่ อ๋อพวกนี้เบสเลยใส่แว่นดำนั้นเราต้องใส่แว่นดำด้วยโอเคครับได้มาทีนี้เรามาดูตัวละครอื่น กันด้วยตัวละครที่รอบที่แล้วนะครับทำเก็บตกมาซึ่งผมอาจจะพูดซ้ำแซะจนทุกคนเบื่อแต่อยากจะบอกว่ามึงจะปิดบังทำไมวะถ้างั้นมึงก็ปล่อยมาเลยก็ได้กูก็นึกว่าจะเอา uniform ตัวอะไรมา ถ้ามึงจะเอา uniform พี่มอโดพระเอก2012เราเป็นด็อกเตอร์ มันคงไม่มีใครคิดว่า spoil หรอกฮะ Ancient One ก็ไม่มีในหนังด้วยแม่งก็เอามา uniform มาเรามาดูมอโดฮะ เป็นไงครับผมสำหรับดีไซน์เอาไปเลยนะครับผมก็5เต็ม10นะครับแต่ถือว่าผ้าคลุมมันก็สะบัดแล้วนะ skill หนึ่งเป็นไงครับผม เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลย3เต็ม10เท่กระโดดแทงแทง skill 2ครับ อุ้ยอุ้ย9เต็ม10เลยครับเท่มากลีลาการใช้กระบองใช้ได้ใช้ได้เนี่ยผมชอบตอนนี้แหละ โอ้ skill 3เป็นไงฮะ อ่ะโอเคครับเอาไปเลย1เต็ม10ครับคนมาอ้าวมึงอคตินี่หว่าป่าครับเกลียดเสียงเอฟเฟกต์มันฮะ ฟันถ้าฟันอย่างแรงเลยเสียงเอฟเฟกต์ ปุดอะไรใครตด เนี่ยทำไมต้องปุด ใครตดเนี่ยโอ้ยโอ้โหเสียงเอฟเฟกต์เกมอย่างกาก แม่ง skill 4เป็นไงครับ โอ้ย เร็วอีกแรงอีกนะโอ้โหโอเคครับสุดยอดครับผม8เต็ม10ครับผม โอ้พลิ้วอีกพลิ้วอีก เท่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  skill 5เป็นไงครับ โอ้ยแม่ง movement แทบจะเหมือนกับ skill 4เลยไอตอนซอยยิกยิกเนี่ยนะโอ้ใช้ได้ใช้ได้8เต็ม10ครับผม ดู skill 6ครับ3 4อ๋อ เอ้ยมากับครีอากับพี่ตัวประกอบของเราชื่ออะไรนะผมลืมแล้วฮะเอาไม่ใช่ ใครซีเรียส โอ้8เต็ม10ครับผม อ่ะ Ancient One จอมเวทผู้ได้รับการปลดปล่อยที่ไม่มีใน Multiverse of Madness นะครับ มึงจะกักไว้ทำไมวะไม่เอามาเลยวะ อ่ะลืมครับสำหรับดีไซน์ไปเลย9เต็ม10ครับเพราะถือว่ามันเท่นะเอาจริงๆจริงๆผมก็ชอบตัวละคร Ancient One ด้วย มาดู skill 1เป็นไงครับ โอเคครับผมเหมือนเดิมเลยก็เอาไป3เต็ม10 skill 2เป็นไงครับ โอเคครับ5เต็ม10เอฟเฟกต์ถือว่าเท่ใช้ได้ skill 3เป็นไงครับ โอ้มีนู่นมีนี่มีนั่นแล้ว8เต็ม10ไปเลยครับ skill 4เป็นไงครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกลางอาณาเขตอยู่เนี่ยปะ โอ้8เต็ม10กับ8เต็ม10แล้วก็8เต็ม10ครับผม มาดู skill T3 นะครับของ Ancient One นะครับ skill T3 มา1 2 3โอ้ โห โอ้โห เท่จัง โอ้โห เฮ้ยก็ถือว่าขยันกว่าที่คิดนะ สุดยอดสุดยอด10เต็มเลยครับ10เต็มโอ้เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้มันต้องงี้ดิ เฮล่าไว้ส่องตอน patch ทอดีกว่า ผมเชื่อว่า patch ทอแม่งน่าจะมากระต้อยเดียวอะ เฮล่าแล้วก็ซิปใช่ไหมครับเฮล่าแล้วก็ซิปแล้วก็แฮมดัล3ตัวเนาะรอ patch ทอที่กำลังจะมาเนี่ยรอ patch ทอแล้วกัน เฮ้ยลูน่าสโน ลูน่าสโนน่าซื้อไหม ผมข้ามมารอมูนไนท์ชุดนี้นะเท่ดี อ๋อเอ้ยเว้ย มูนอ้าวเฮ้ย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการส่องแพทใหม่เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับชุดนี้ก็ครับผมก็วันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการส่องแพทใหม่ไว้เจอกันโอกาสหน้าสถานีฝันดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม